เอาละครับวันนี้ผมมีอะไรดีๆมาให้กับเพื่อนๆครับสำหรับโปรโมชั่นโยกะ Global Over Top Up ครับรับเติมแพ็กนะครับผมเราจะเห็นแพ็กแรกแพ็กรายเดือนครับ108 บาทเท่านั้นเอง เราจะเห็นราคาฝั่งซ้าย 300 ตำลึงเนี่ยเราจ่ายแค่ 130 บาท และเราจะเห็นแพ็กใหญ่ล่าสุดนะครับ 6,600 ตำลึงเนี่ยเราจ่ายแค่ 2,400 บาทนะจากราคาในเกม 6,600 ตำลึงเนี่ยถ้าเราเติมเองเราจะจ่าย 3,350 บาท แต่ถ้าเติมกับ Over Top Up ครับ เราจ่ายแค่ 2,400 บาท บอกเลยว่าดีกว่าที่เราจะไปเติมเองครับ Over Top Up รับเติมแพ็คครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนมาดูเกม Ragnarok Labyrinth ครับผมซึ่งเกมนี้นะครับก็ได้ประกาศแล้วนะครับวันที่ 13 เนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับเซิร์ฟไหนก็ยังไม่รู้นะ เดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันแล้วกันนะครับผมถ้าใครนะครับอยากไปเป็นเพื่อนร่วมทีมกับพวกเรานะครับ ก็สามารถเข้าไปใน Discord ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Discord นะครับไว้ที่ใต้คลิปแล้วกันเนาะแล้วก็เข้าไปจอยกันนะครับสำหรับเกม Ragnarok Labyrinth นะครับแล้วก็เกมนี้รู้สึกว่าเรื่องของระบบเหรียญเนี่ยก็ไปแอป Upbit นะครับสำหรับ เว็บ Upbit เนาะหลายคนก็สมัครยังไม่ผ่านอยู่นะครับโดยเฉพาะผมก็ยังไม่ผ่านนะ <laughs> ไม่รู้จะตรวจสอบอะไรยุ่งยากมากมายนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ระบบเกมกันไปก่อนนะครับ ซึ่งผมได้ปล่อยในคลิปแรกไปก่อนแล้วเนาะวิธี ต่างๆ interface ต่างๆ พื้นฐานว่าเราต้องดูอะไรใน 1 วันนะครับ แล้วก็คลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูเรื่องของการ์ดแล้วกันนะ เพราะว่าเกมนี้ความสำคัญของมันอยู่ที่การ์ดนะครับ ซึ่งการ์ดแต่ละการ์ดเนี่ยที่เราได้มาจากการฟาร์มปล่อยบอทหรือตีบอสนะครับที่มัน drop มาเนี่ยการ์ดไหนที่น่าสนใจนะครับ แล้วผมจะพูดในส่วนของการ์ด3ดาวนะสำหรับวันนี้เรื่องการ์ดมันเยอะมากครับว่าการ์ดตัวไหนควรที่จะใช้กับอาชีพอะไรนะครับ การ์ดตัวไหนที่ใส่แล้วคุ้มที่สุดอะไรแบบนี้นะผมจะพูดใน 3 ดาวก่อนนะครับ1ดาว2ดาวผมจะไม่พูดนะครับ เพราะว่าคนไม่ค่อยซื้อกันนะครับ ก็เอาเป็นว่าช่วงแรกเราควรใช้อะไรนะครับสำหรับ 3 ดาวใส่แล้วตัวไหนคุ้มที่สุด แล้วก็สายไหนที่เหมาะนะครับกับการ์ดตัวไหนสำหรับการ์ด3ดาวการ์ด4ดาวเดี๋ยวเราค่อยพูดกันในคลิปหน้าแล้วกันเพราะมันยาวนะครับการ์ด4ดาวเนี่ยก็ใช้ในระยะยาวนะการ์ด3ดาวใส่ในช่วงแรกนะครับมีการ์ดอะไรบ้างเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ เอาอันดับแรกเราเข้ามาที่เมนูนะครับเมนูแล้วก็สมุดภาพเนาะในสมุดภาพนะครับมันก็จะมีการ์ดนี่ให้เราเลื่อนมาเลยนะครับ เดี๋ยวเราดู 3 ดาวเลยนะครับการ์ดทั้งหมด 3 ดาวก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไล่ไปทีละใบเลยแล้วกันนะครับ จะได้รู้ว่าการ์ดแต่ละตัวเนี่ยมันมีอะไรบ้างเนาะเรามาดูการ์ดตัวแรกนะครับ นี่จะตัวตั๊กแตนนะล็อกเกอร์นะครับล็อกเกอร์เนี่ยก็เป็นการ์ดที่ เหมาะกับสายไหนได้บ้างเดี๋ยวเรามาดูครับ ก็จะมี Max HP นะครับ ให้ด้วยนะมีเลือดมี DEX นะครับ แล้วก็ Attack เนี่ยสำคัญที่สุดผมมองว่าน่าจะเป็นตัว DEX นะครับ DEX เนี่ยก็ให้ทั้งพลังโจมตีและก็ให้ทั้งความแม่นยำนะครับ ถ้าใส่ในช่วงแรกใส่ได้นะ ช่วงแรกใช้เป็นตัวแบกได้นะครับ ประคับประคองไปนะครับ ในส่วนของ Attack ก็ดีนะครับ เหมาะกับสายไหนได้บ้างก็มีธนูนะครับตัว Archer เนาะที่มันจะได้ค่า DEX นะครับ DEX ก็มีแม่นยำแล้วก็ มีในส่วนของ damage ด้วยนะครับ เราไล่มาเลยแล้วกันตัวนี้นะครับ การ์ดที่2นะครับสำหรับมันให้ MDef นะครับ MDef M Attack นะ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับสาย mage แล้วกันนะครับ วินะ สาย wizard นะครับที่เหมาะที่สุด ก็ MDef เนี่ยก็จะเป็นป้องกันเวทนะครับ ป้องกันเวทนะM Attack ก็จะเป็นการโจมตีเวทนะครับ แล้วก็ M Attack ที่เป็นค่าเปอร์เซ็นต์ที่ตรงนี้ครับ ค่าที่ดีที่สุดที่เราจะสามารถใส่การ์ดตัวนี้แล้วได้ น่าจะเป็นตัวแบกเริ่มแรกของสาย mage ได้เนาะก็คือ M Attack ที่เป็นค่าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ครับ เริ่มแรกยังไม่เห็นผลเท่าไหร่เนาะช่วง กลางกลางเกมนะครับ หรือ late game เนี่ยช่วงที่เราได้ M Attack ของเราเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ มันถึงจะเริ่มที่จะเห็นผลนะครับสำหรับการ์ดตัวนี้เนาะถ้าใครมีก็ใส่เลยนะครับสำหรับ wizard นะการ์ดตัวที่ 2 ก็คือการ์ดหมูนะครับการ์ดตัวนี้ก็สามารถ ใช้ได้นะช่วงแรกแต่ถ้าใช้ระยะยาวก็ไม่สมควรที่จะใส่นะครับเพราะมันเปลืองช่องการ์ดนะ <laughs> ถ้าไม่มีก็สามารถใส่ได้นะครับสำหรับการ์ดหมูการ์ดหมูก็จะให้ค่า Attack แล้วก็ค่า ตีติด stun นะครับ ตัว Basic Attack เนาะตัวนี้เหมาะกับตัวไหนก็คือ Knight นะครับมี Knight มี Ass นะครับที่สามารถใส่แล้วก็คุ้มที่สุดในช่วงแรกเนาะตัวผีเสื้อนะครับผีเสื้อเนี่ยก็จะให้ค่า damage ด้วยนะครับ แล้วก็ speed นะครับในการเคลื่อนย้ายเนาะ movement speed นะครับก็จะเป็น ทำให้สามารถเคลื่อนย้าย ไวขึ้นนะครับในการฟาร์มนี้ก็ใส่ได้ทุกอาชีพนะใส่ไว้ให้มันฟาร์มไวมากขึ้นนะครับเวลามันเดินเดินไปตี ตีได้ไวมากขึ้นนะครับผมแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากมายนะครับสำหรับการ์ดนี้แต่ถ้าใครมีก็ใส่ใส่ไปได้นะครับ ถ้ามันมีช่องว่างของการ์ดให้ลงนะโอเค เรามาดูการ์ดตัวต่อมานะครับ ก็คือเจ้าตัว Spore Card นั่นเองก็คือตัวนี้ก็จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นสาย Knight Paladin อะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันให้ Attack แล้วก็เลือดด้วยนะครับสำหรับค่า VIT เนาะตัวนี้น่าสนใจก็ตรงนี้เลยครับผมในส่วนของ Knight หรือ Paladin เนาะสามารถใส่ได้นะครับการ์ดตัวนี้ เรามาดูตัวนี้นะครับ การ์ดตัวนี้ก็สามารถใส่ในเสื้อเกราะของ ทุกสายได้นะ สามารถใส่ทุกสายได้นะครับ ถ้าใครมีการ์ดตัวนี้ก็เหมาะที่จะใส่นะครับ ใส่ เพื่อที่จะเพิ่มเลือดนะมันให้ Max HP แล้วก็ Max HP ที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้ายิ่ง late game เนาะเราเลือดเยอะเนี่ยเราก็จะยิ่งมี Max HP ที่เป็นเปอร์เซ็นต์ค่าเนี่ยก็จะยิ่งเยอะมากขึ้นนะครับทำให้เรามีเลือดนั่นเองนะครับ เวลาใส่ PVP เราก็ต้องมีการ์ดพวกนี้นะครับ ไว้ใส่พวกอุปกรณ์เสื้อของเรานะครับ เราถึงจะได้แบบมีเลือดเยอะๆนะ จะได้ทนทานหน่อยนะครับ โอเคเรามาดูตัวหมาป่าแล้วกันนะครับ บ๊อบการ์ดนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเหมาะกับ Ass และก็ Knight นะครับสำหรับ Knight กับ Ass เนี่ยเหมาะมากนะครับสำหรับการ์ดตัวนี้ก็จะมีการป้องกันเวทนะครับให้กับเราด้วยแล้วก็ค่า Strength นะครับ Strength เนี่ยก็เหมาะมากนะครับสำหรับ Knight เนาะหรือ Paladin ก็ได้นะ แต่ Paladin มันไม่ cri อะดิมันก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเป็น Knight นะ Knight ใส่ cri เนี่ยก็จะเหมาะหน่อย แล้วก็ Ass นะครับ Ass ใส่ cri ก็เหมาะเหมือนกันเพราะว่ามันให้ Critical Attack นะครับที่เป็น ให้ค่ามาเลยนะ อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับสำหรับการ์ดนี้ถ้า เราใส่ประมาณสัก 2 การ์ดอะไรแบบนี้ก็ได้นะ ใส่ 2 การ์ดก็ได้ในช่วงต้นเกมนะครับผมเรามาดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับสำหรับตัวSkeleton นะครับการ์ดเนี่ยตัวนี้ก็เหมาะนะครับกับ Ass นะครับเหมาะกับ Ass มากนะครับ หรือจะเป็น Knight ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันมีตีติด stun นะครับตีติด stun ด้วยนะครับ แล้วก็มี Attack ที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ตรงนี้ค่าตรงนี้ก็จะเหมาะที่สุดนะครับ 1.2%ถึง 2%นะสำหรับแอดนะครับหรือ Knight ก็ได้ ตัวนี้จะเหมาะที่สุดนะครับ ถ้าเรามี 2 การ์ดนะครับกับการ์ดหมูนะครับสำหรับการ์ดหมูแล้วก็ Skeleton นะให้เราเลือก Skeleton ดีกว่านะครับ แล้วก็เอาการ์ดหมูออกนะครับ หรือไปย่อยก็ได้นะ ถ้าเรามีนะครับ ส่วนการ์ดต่อมานะครับ ผมแนะนำเลยว่า 3 การ์ดนี้นะครับ 3 การ์ดนี้ ให้เราย่อยเลยก็ได้นะครับ ถ้าเรา ไม่จำเป็นต้องไปใส่ครับ มันไม่คุ้มอยู่แล้วนะครับ 3 การ์ดนี้ ก็ออกเลยก็ได้นะครับ เรามาดูต่อมานะครับ ก็คือการ์ดต้นไม้นั่นเอง ต้นไม้นี่ก็เหมาะนะครับกับสาย mage นะ ส่วนใหญ่สาย mage เขาจะชอบใส่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้สาย mage จะคุ้มที่สุดเวลาเราใส่เราจะได้ค่า def ด้วยแล้วก็ค่า int นะครับ แล้วก็ ตัว M attack ที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะ ตัวนี้เหมาะที่สุดนะครับ นี่เรามาดูตัวนี้ดีกว่าครับแอดพิษนะครับ แอดพิษเนี่ยจะชอบนะครับสำหรับการ์ดนี้เนาะมันก็จะมี M attack เป็น damage mage นะครับ แล้วก็ตัวติดพิษด้วยนะครับพิษ damage ให้กับเราด้วย อันนี้ก็จะเหมาะกับสาย S นะครับนี้ก็ไม่จำเป็นต้องไปใส่นะครับสำหรับการ์ดตัวนี้นะกอบลินนะครับกอบลินก็ ถ้าใครมีก็ย่อยทิ้งก็ได้นะครับย่อยทิ้งก็ได้นะ หรือเจ้าตัวนี้นะครับมันไม่ค่อยที่จะ คุ้มเท่าไหร่นะเรามาดูตัวนี้ดีกว่าครับ นี่พระเอกของเรานะครับสำหรับการ์ด3ดาวที่เราควรที่จะหามาใส่ในช่วงเริ่มต้นนะครับสำหรับ Mastering Card นะครับ Mastering Card เนี่ย ถ้าเราดูเห็นคร่าวๆอย่างนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับก็มี Attack M Attack นะครับแล้วก็ Max HP เนาะแต่ถ้าเรามาดูตรงนี้ครับมันเหมาะที่เราควรมีใส่นะครับก็ถือว่าเป็น top การ์ด3ดาวก็ได้นะว่าเป็นค่า standard ว่าเราต้องมีให้ได้ละการ์ดของ Mastering Card นะครับผมมันให้ default state นะครับก็คือมันจะให้ค่า state หรือค่า stat ทุกอย่างที่เรามีนะครับมันจะเพิ่มให้เราทั้งหมดเลยนะครับนี่นะ1-5 อย่างนี้ครับผมมันเป็นอะไรที่ดีมากนะถ้าเรามีแล้วเราอัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับมันจะบวกค่า stat ทุกค่า stat นะครับให้กับเราด้วยนะตัวต่อมานะครับผมจะข้ามไปเลยนะตัวที่ไม่ได้ใช้จริงๆนะครับตัวที่ไม่ได้ใช้นะ ถามว่ามัน มีได้นะครับมีได้อยู่นะ มีได้เอาไว้ยัดสมุดอะไรก็ได้นะครับประมาณนี้เนาะ แต่ถ้า ถามว่ามันเอาไว้ใส่นะครับไม่จำเป็นนะ1นะครับนับไปเลย1 2 3 4 5นะครับตัวนี้ผมมองเลยว่านะครับไม่ควรที่จะเอามาใส่ในร่างกายนะครับมันเปลืองช่องนะเพราะว่ามันเป็นการ์ดที่ไม่ค่อยมีค่า stat อะไรที่ดีหน่อยนะก็ถ้าใครหาการ์ดไม่ค่อยได้เท่าไหร่ก็ใส่ได้นะครับใส่ได้ เรามาดูตัวนี้ดีกว่าครับตัวถัดมานะครับ นี่ตัวนี้เลยนะครับตัวนี้สมควรใส่มากๆนะครับเพราะว่านะเรามาเห็นตรงนี้นะครับไฟ damage นะครับนี่นะถ้าใครเล่นวิไฟนะจะชอบมากๆนะครับสำหรับการ์ดนี้ไฟ damage นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับไฟ burn นะครับนี่ตัวนี้จะเป็น skill ที่ดีมากๆนะครับไว้ burn นะครับติด stun ไม่ใช่ติด stun ติดสถานะ burn นะครับเวลาเราเล่นวิไฟนะ <laughs> การ์ดตัวนี้นะครับโคตรโคตรเหมาะที่สุดนะครับสำหรับวิไฟเนาะหรือไม่ก็เป็น Knight นะครับเพราะว่า Knight มี skill ในการ skill burn ไฟนะครับได้นะตัวนี้นะตีธาตุไฟนะครับสำหรับ Knight ก็ได้นะแล้วก็ที่เหมาะที่สุดก็คือวิไฟนั่นแหละนะครับสำหรับการ์ดนี้ เรามาดูอีกการ์ดหนึ่งนะครับก็คือเป็น การ์ดบอสปลอมละกันนะในภาษาเกมนะครับที่เขาเรียกบอสปลอมแล้วกันนะ สำหรับการ์ดบอสปลอมตัวนี้ก็มีความน่าสนใจนะครับในการใส่เพราะว่ามันมีค่า Attack แล้วก็ไฟ damage อันนี้เหมาะสำหรับ Knight มากๆนะครับถ้า Knight เอาไปใส่เนาะ ใครเล่น Knight นะครับก็เอาไป burn ไฟได้นะครับผม สำหรับพีโอนี่นะครับการ์ด บอสปลอมนะครับพีโอนี่ก็เหมาะสำหรับ Ash ละกันนะครับเพราะว่ามันแอสสายคีเนี่ย จะชอบนะครับหรือ Knight สายคีก็ได้นะครับอันนี้ก็ชอบเหมือนกันนะสำหรับการ์ดนี้นะครับก็มีค่า Attack แล้วก็ Critical Attack Rate นะครับนี่เรื่องต่างๆนะครับอันนี้ผมแค่พูดแค่เรื่องการ์ดนะครับบางคนนะครับอันนี้ผม ไกด์ไปเลยแล้วกัน บางคนนะครับที่ยังไม่เคยเล่นเกมRagnarok มาก่อนอาจจะยังไม่มีพื้นฐานอะไรนะครับ ถ้าเราเอ๊ะภาคนี้เราได้การ์ดเอามาทำอะไรนะครับ การ์ดมันเอามายัดใส่ตัวนะครับเอาให้เรากดมาตรงฮีโร่ก็ได้นะครับ เราจะเห็น ของที่เราใส่เนาะของที่เรา craft มาเนี่ยครับผมมันจะมีช่องการ์ดของมันนะครับถ้าเรากดเข้าไปตรงนี้เนาะเราจะเห็นช่องการ์ดตรงนี้นะครับนี่แต่ละช่องนะถ้าเราอัปเกรดนะครับมันขึ้นเนี่ยเราก็จะสามารถใส่การ์ดแต่ละช่องได้ให้มันเต็มนะครับ แล้วตัวเรามันก็จะโหดขึ้นนะครับ เวลาเราได้การ์ดที่มันเป็นการ์ด end game นะที่เป็นค่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเรามีการ์ดดีๆมาใส่ เราก็จะเทพมากขึ้นแล้วก็ god มากขึ้นนะครับ เวลาเราจะหาการ์ดมาใส่นะครับ นี่สมมุติว่าผมมีการ์ดนะ อันนี้ฟาร์มการ์ดแล้วกัน มาผมไม่พูดเรื่องฟาร์มการ์ดนะ เดี๋ยวมันจะยาวนะครับสมมุติว่าอย่างนี้นะ ผม ไม่มีการ์ดใช่ป่ะ ถ้าสมมุติว่าผมอยากใส่การ์ดนะครับ ผมปุ๊บ ถ้าสมมุติว่าผมไปฟาร์มมาแล้วผมได้การ์ดนะครับ ถ้าอันนี้ Mastering แค่ดาวเดียวนะ ผมลองใส่เข้าไปนะครับแค่ดาวเดียว ติดตั้งการ์ดปุ๊บเห็นปะค่า stat หรือค่าที่การ์ดมันให้มานะครับ มันก็จะโหดๆอะไรประมาณนี้เพิ่มมากขึ้นนะครับ เราก็สามารถอัปเกรดการ์ดให้มันเลเวลหรือค่านะครับของการ์ดเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมากอีกนะครับผม เราก็จะเก่งขึ้น ตามสภาพหรือการ์ดที่เรามีนั่นเองครับผมโอเค คลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ หรือมือใหม่ที่กำลังเริ่มเล่นนะครับสำหรับ Ragnarok Labyrinth นะครับ MFT 13 เมษายนนี้ครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับสำหรับเกมนี้โอเค กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับผม